ก็จะใส่อยู่ตลอด
อ๋ออันนี้ก็หมักดินไว้ก่อนใช่ไหมครับอันนี้
ไอ้นี้เพิ่งถอนเสร็จก็จะปล่อยตากดินได้ตากแดดนะ
อ๋อ
4-5 วันหรืออาทิตย์หนึ่ง
อ๋อมีแกลบด้วยเป็นแกลบดิบหรือแกลบเผาอะไรนี่ครับแกลบดิบเนาะ
แม่ ผมมีฐานเยอะ เนี่ยมาดูกระหล่ำแก้วเนี่ยดู
อ๋อครับ
อันนี้ขึ้นช่ายเล็ก
โอ้โหสวยเลยครับ
มันจะหมุนเวียนไปกันตลอดไม่มีการผักอะไรเนี่ยคอสเห็นไหม
อ๋อตัวคอส
นั่นน่ะคอสนั่น
ผักคอส
ผักสลัด
แล้วอันนี้กระหล่ำแก้วดูกระหล่ำแก้วนี่ดู
ครับ
โอ้มีเจ้าหน้าที่ดูตลอดเลย
โอ้อันนี้กระหล่ำแก้วครับโอ้
โอ้ยผักตัวนี้อร่อยแต่เนี่ยเริ่ม ต้องตัดออกแล้ว มันเริ่มจะหมดไอ้นี่มัน
ครับ โอ้นี่
เริ่ม
มันกอดกันอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย
อ๋อครับ
เฮ้ย
หุ้ย <laughs> ตัดเลย
เฮีย ตัดเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ต้องใช้นี่ไง เอามาเอาป่ะไปกินนะ
เฮ้ยจะดีเหรอครับ
เอาป่ะใส่ถุงไป 4-5 ดอก
ครับ ครับ
เอ้ย
ยินดีครับเฮียขอบคุณครับ
เออ รู้เปล่าอร่อยหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
ครับครับครับลองดูครับขอบคุณครับ เดี๋ยว
ให้เอาถุงมาหน่อย
โห
เฮียให้เฮียให้เฮียให้
นะ เออเป็นไรครับไปเถอะผัก
เฮ้ยแต่
นี่ครับเดี๋ยว
ปลูกเอง
ชอบนะผมชอบแปลงเกษตรแบบเนี้ย
เอาไว้ให้เพื่อนๆดูครับ
แล้วอย่างนี้มี
อู้
เขาต้องปลูกทางเหนือแต่ว่าเราลองปลูกกับทะเล
นี่ หลายตังค์นะหลายตังค์นะ
หลายตังค์นะ
ใช่
ฮะ
ผักแก้วนี่เขาเป็นผักสลัด
เฮ้ยอะไรอะไรตัง อร่อยผักสลัดเอาลองดูเอาไป
ครับ โอ้ขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับ
เดี๋ยวทำไมเขาว่ามึงถอนคะน้าหมดเลยคะน้าแปลงไหนถอนแน่ ครับ ไอ้ที่ว่ามึงถอนคะน้าหมดเลยอะ
เช้านี่ไม่ทอดเลยครับ
เอ๊ะ ไปถอนมันทำไมอะ มันยังมีแปลงปลูกอยู่นี่
โอ้โห มีคนดูแลอย่างนี้นี่
มันต้อง
มีความสุขนะ
ขึ้นมาแล้วมันต้องได้ผักไปกิน
ทุกวันมันต้องทุกวัน
เออ
คือมันต้องดูทุกวันอะผักอะ
เอา ไอ้ถุงไปกิน
โอ้ยจริงโอ้ยพอพอ
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
เออไปเอาไปเอาไป
พอพอพอ โอ้โห
พอแล้ว
ตาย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 
ไปเอาไปกินไป
โหขอบคุณครับเฮีย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปถุงสองดอกเอาไปก็เต็มถุงแล้วนี่ดอกเนี่ย
อ่ะ งั้นได้แล้วได้โอ้
อ่าได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออเอาคอสไปเอาให้คอสกินไป
อ่ะ อุ้ย
อ่าพอพอพอ
ไป
ไป
พอแล้วครับพอแล้ว
ครับ
เฮ้ย
ครับ
ครับครับ
เป็นไรก็ไปกินเถอะ
โอ้โห
ขอบคุณมากเลยโอ้โหนี่ผมว่า โอ้เยอะเยอะจริงๆครับเยอะมากเยอะมาก
ไม่ อันนี้มันยังเล็กอยู่อย่าพอมันขึ้นเต็มมันก็เต็มไปหมดนะเนี่ยที่เนี่ย
อ่ะ อ่ะอันนี้มันเป็นอะไรไอ้กระบะเนี่ยครับ
กระบะใส่ทราย ผักปลูกดินมันกินอร่อยปลูกน้ำกินไม่อร่อย
เรา อ๋อ
อ๋อแล้วของเฮียนี่คือแค่เทสแลมใช่ไหมฮะ
อันนี้มันยังเล็กเนี่ยเลยเนี่ยผักพวกเนี้ยเดี๋ยวมันใหญ่อะดู อันนี้พวกคอสเนี่ย
เฮ้ยเฮีย
คอส เอาไปกิน
เอา
ซื้อเขาทำไม
โอ้โหเฮียโอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
ล้างน้ำเดี๋ยวล้างทรายหน่อย
อ๋อ
ทรายไม่ให้ไปเสียดาย
โอ้
เพราะต้องแบกขึ้นมากัน
ขอขอบคุณมากเลยครับ
อย่าให้นี่ไปสองต้นไปเอา
ฮะ
มาเนี่ย ไปดีนะ
โอ้ยพอดีจะไป
ไปที่ไหนนะ
งาน สัมมนาอยู่พอดีเลยครับ
สัมมนา ที่
อุ้ยเฮีย
ผักพออันนี้ไอ้นี่เลดโอ๊กเนี่ย
โอ้ย
โอ้มีเละอุ้ย
โอ้
ผักสลัด
นี่ผักธรรมชาติเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
โอ้
ตัวนี้ตัวเลดโอ๊กเนี่ย
โหเฮีย
มันต้องมีเป็นฉี
เดี๋ยวล้างหน่อยนะ
ดปุ๋ยอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ฉีดแล้วไอ้พวกนี้ปลูกง่าย
ไม่ต้องเลย โอ้เหรอครับ
แพงด้วยเนี่ย เดี๋ยวล้างหน่อยเนาะ
แล้วดินนี่ อื้อหือ
นี่จะมีอะไรก็มีไอ้ไม่ต้องผสมอะไรมากอ่ะไปเอาไปกิน
ขอบคุณนะครับ พอแล้วครับเฮีย
โอ้ยพอแล้วครับเกรงใจแล้วเฮีย
เฮ้ยของปลูกเองไม่ได้ซื้อ
พอแล้ว
โอ้โห
ก็ซื้อก็ไปอีกแดน
ครับ
ที่ลูกค้าขอซื้อก็โลครึ่งโลให้ก็ไม่เคยเก็บตังค์หรอก
โอ้ย
ก็พาเขาปลูกเองเขาเป็นลูกค้าเลยเป็นไรไป
โอ้โห
ผมให้ไปเรื่อยฮะ
ครับ
ผักชี
ทีขึ้นมา10 คนนะไปคนละโล 10 โลนี่
โอ้โห โอ้
อันนี้ผักชีเนี่ย
ย
ครับ
โห
ผักชีปลูกธรรมชาติมันจะหอม
อุ้ย
เออมี
ตอนนี้อย่าดูฝนตกมันโล
ผักชีสวย
เฮียมีเทคนิคปลูกผักชีไหมครับ
300อ่ะ นี่ไงผักชีจะปลูกอยู่ตลอดนี่มันจะต้องขึ้นลันเต้เพราะนี้หมดเขาใช้นี่
แต่ผักชี ใช้เยอะ
ต้องดมดูผักชีธรรมชาติมันจะหอมกว่าผักชีตลาดลองเด็ดมาดมเนี่ย
เราต้องใช้เยอะ
ไหนกินได้ฮะ
อืม
บอกไม่กินนะ มันเอาของมาตลาด
อืมหอม หอม
บอกไม่ฉีดยาผักที่นี่ฉีดยาไม่เอา
อืม
เอาผมไม่ไปกิน
อืมหอมหอมหอม
แต่มันกรอบนะมันกรอบมันสดนะ
เอาไปนะ
เออไม่เอา
เนี่ย
ไม่
ไม่เอาพอแล้วครับพอแล้วครับเกรงใจแล้วเฮียพอแล้ว
พอแล้วครับเฮีย พอแล้วครับเฮีย
ในบางเกรงใจผักปลูกเองไม่ได้ซื้อ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ไป อุตส่าห์ขึ้นมาแล้วไม่ได้ผักกินก็เสียเที่ยวเลย
โอ้ยแค่นี้
เฮียโทษทีครับเฮีย เฮียชื่ออะไรครับ
ก็ผมสีนวลเจ้าของเนี่ย
โอ
อ๋อเฮียศรีนวลโอเควันนี้เรา
้ย เรามาเจอตัวจริงแล้ว
มาเจอเฮีย โอ้เฮียศรีนวลเลยครับโอ้ขอบคุณครับ
ชื่อผมเองกับร้านก็ชื่อผมเอง
อ๋อผมก็
อ๋อผมก็นึกว่าชื่อคุณแม่
นึกว่าผู้หญิงอ่ะ
ครับใช่ใช่ใช่ โอ้โห
เอา
ไอ้กีมันมีผักอะไรควัดอยู่อ่ะ แก้วอย่าลืม
แก้วพี่ล่ะ
เนี่ยขึ้นมาแล้วได้ผักกินเนี่ยนะ
โอ้แก้ว ผมอยู่นี่แล้ว
อ๋อ
เห็นไหม ถอนจากแปลงเลย
โอ้เนี่ยถอนจากแปลงนะครับ ก็โอ้โหวันนี้มา <laughs> ชม
มา
คน
มา
แปลง
เราอ่ะอย่าไปนั่นเลย
มาซะเกรงใจเลย
โอ้ สดสดจริงๆครับแล้วก็
ไอ้จิบเดี๋ยว
อุ้ยแล้วเจอตัวจริงด้วย
เอาผักลงแปลงกิ่งว่าฝาขึ้นมาละฝามัน
อนุญาต โอ้นี่ได้
โอ้โห
ไหนเต็มเลย
ความอนุเคราะห์
ได้ความ ได้ความรู้ได้ความอนุเคราะห์เยอะเลยครับเฮีย
ได้ทั้งความรู้แล้วก็ <laughs>
และ
อ้าวก็ไป
ได้
และและ
ล้างที
เก็บเกี่ยว
และเฮียก็ให้เยอะเกินไป
โอ้ได้ เป็นผักอันนี้ผั
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเยอะ
แล้ว
กครอสนะ
แยะอะไรแล้วแหม
โอ้ขอบคุณครับเฮีย
เอาไป
โอ
ขอบคุณอีกครั้งนึงครับขอบคุณเฮียครับ
้ขอบคุณขอบคุณมากๆครับ
แล้วลูกค้าผมให้แล้วแหละ
มาชมแปลงแล้วโอ้โห โอ้ตื่นตาตื่นใจจริงๆครับ
เป็นลูกค้าอะไรก็ได้
แต่จริงๆผมก็ปลูกกินอยู่นะแต่ว่าแบบน้อยๆแต่ว่ามันโดนแมลงมั่ง
นะ
มัน
อะไรมั่งก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง
คือผักอ่ะ ก็อย่างว่าถ้าแมลงกินแล้วมันก็โตช้า
ครับ
เนี่ยปุ๋ยพวกนี้ทำจากน้ำข้าวกับเปลือกสับปะรด
อ๋อนี่
แล้วเราจะใช้พวกถั่วเน่าก็จะปิดเลยเนี่ยปุ๋ยอ่ะเนี่ย
อู้ อันนี้ดูปุ๋ยหน่อยครับอุ้ย อันนี้คือ มีอ๋อเอาเป็นพวกของสดใช่ไหมครับ
อันนี้
มันไม่
พวกปลาพวกอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นพวกปลาแล้วก็เอาสับปะรด
เนี่ย นะไอ้นี่จะเป็นน้ำอันนี้น้ำสาบข้าว
หมัก
อ๋อน้ำซาว
อ๋อ
เนี่ยแล้ว
ข้าวกับเปลือก
อ๋อ
ก็
สับปะรด
แล้วเราก็เอาอันนี้เนี่ยแล้วก็ไปผสมน้ำ
ไปผสมน้ำอีก
นะฮะ
ใช้
โดยอัตราส่วนก็อาจสัก 1 ต่อ 5
ถังหนึ่งก็ใช้เป็นเดือนเลยเนี่ย
20 ต่อ 1 นะเฮีย
หนึ่งเอ้ย 1 ต่อ 10เออน่าจะเยอะอยู่นะ
ความเข้มข้นของมันเนี่ยผมวัดกับปุ๋ยวิทยาศาสตร์แล้วว่า มันสูงถึง1,000 ฝาเนี่ยความเข้มข้นของปุ๋ยตัวเนี้ย
ครับ
สูงกว่ามันสามารถผสมได้
เฮ้ยมอง
ตัวเนี้ยถัง200 ลิตรเนี่ยมันผสมอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า500
ครับ
ลิตรอะ
โอ้
ที่ใช้ได้อะ
อ๋อ นี่เราก็ลดหมดทั้งแปลงเรานี่เนาะ
ก็ อาทิตย์หนึ่งก็ลดทิ้งอาทิตย์หนึ่งก็ลดทิ้งคือผักเราจะปลูกรัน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 ไปเรื่อยๆ
อ๋อครับครับครับ ครับ
ตอนนี้ก็กำลังปลูกผักไฮโดอยู่เพราะว่าไฮโดมันจะโตฝ่าแต่มาวัดค่าของปุ๋ย
โห
คือถ้าจริงๆเราปลูกผักอ่ะ เอาผมปลูกไงกล้าพูดเลยว่าวันละ4-5 พันผมขายได้เลยแต่ว่าไม่ได้ขายเน้นอยู่ในร้านอย่างเดียว
เออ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  เราวนอยู่ในร้านดีกว่า
แต่ถ้าเราอยู่ที่กรุงเทพแล้วปลูกดาดฟ้านี่เราทำอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้เป็นไรแล้วไม่กลัวตึกพังหรอก
เนี่ย น่าทำมาก
เนี่ยเสา ไอ้ตัวนี้เป็นไม้เนี่ยวางบนหัวเนี่ยแล้วก็กระเบื้องเนี่ยถ้าเราซื้อกระเบื้องใหม่ก็แผ่นไม่กี่ตังค์นี่กระเบื้องเก่า
ครับ มือสองก็ไม่กี่ตังค์ใช่ไหมครับเฮีย
มี อันนี้ก็คือระบายน้ำลง
ๆนะ
ใช่
ข้างล่างข้างล่างเราเจาะรูไว้
เนี่ยเรือนหนึ่งอ่ะยังมากอ่ะลงทุนก็ไม่เกิน เข้าเหล็กด้วยอะไรด้วยไม่น่าเกิน4-5 พันบาทเนาะ
ต่อประมาณชุดนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยเห็นไหมคณะเวลาใหญ่ยกใหญ่กว่านี้ไง
นี่
ไอ้เรื่องราวมัน
โอ้ยนี่ก็ใหญ่เลยนะครับ
โคตรใหญ่เลย
โอ้ใหญ่กว่านี้อีก
นี่ก็ใหญ่แล้วนะ
ต้นมันขนาดข้อมือแล้วอร่อยหวานกรอบเลย
โอ้ลำต้นมันน่ะเหรอ
ใช่อร่อย
โอ้โห
อันนี้ยังเล็กอยู่อะ เนี่ยดูใบดูใบเนี่ยอย่างน้อยเดี๋ยวใบ
แต่คะน้าอร่อยครับ
อันนี้ทำหมูมะนาวเนาะ
เนี่ยโอ้
คะน้าอร่อยมากเลย
เนาะ
โหสุดยอดเลย
หมูมะนาว
คะน้าอร่อยจริงๆ
กรอบยิ่งกว่ามันแก้วอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ครับ
ต้นนั้นน่ะ
ใช่ใช่มันกรอบเนอะ
ใช่ดูเลย
ครับใช่
กรอบมันก็ยิ่งกว่ามันแก้วอ่ะเนี่ยดูต้นมันเนี่ย
แล้วดูใบใหญ่มากเลยอะ
โอ้โหเออไอ้ต้นนี้ใหญ่ครับ
มันจะสูงอีกขนาดนี้
นี่ยัง
ยังเล็ก
ยังไม่โตใช่ไหมครับ
อีก ยังดูอีกสักกี่อาทิตย์ครับถึงจะ
อีกครึ่งเดือนเนี่ยต้นมันจะเต็มที่แล้ว
อ๋ออีก
โอ้โห
2 อาทิตย์เนาะ ครับ
แล้วมีคนดูแลนี่เฮียก็สบายใจเนาะ
ก็ต้องดูแลตลอดไงก็มี
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
น้ำนะ
คนนี้ต้อง24 ชั่วโมง
ใช่ดูแลตลอด
โอ้โห
แต่ว่าผลผลิตมันคุ้มค่าจ้างไงไหมถ้าไม่
ครับ
ใช่ครับ
คุ้มก็คงไม่ทำเสียเวลาหรอก
ใช่ครับ
โอเคไม่รบกวนไม่รบกวนแล้วครับเฮีย
เอา ตามสบาย
โอ้ยแค่นี้ก็
ขอบคุณมาก
แต่ที่บ้านผมก็อยู่นี่เหมือนกันเนี่ย
เกรงใจแล้ว ฮะ
นี่บ้านผมพี่
เอาเฮียอยู่ข้างบนนี่เหรอครับ โอ้โห
ครับ
ว่าอะไรที่ลดต้นทุนได้ผมก็เอาเพราะว่า
โอ้นี่มะเขือ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็ปลูกเอง
ต้นมะเขือนะ
ผักบุ้งอย่างเงี้ยเรา จะแช่ปลูก คือเก็บไปปลูกทุกวันเก็บไปก็ปลูกทุกวัน อันนี้ต้องไปต้มก่อนนะแล้วก็มา
ต้มน้ำอุ่นเหรอครับเฮีย
ใช่ไหมมันไม่งอกอ่ะ
อันนี้เม็ดอะไรครับเนี่ย
แต่เนี่ยก็เนี่ยไปลงดินพวกนี้เรือนนี้ก็ขึ้นเป็นต้นเนาะ
เม็ดอะไรครับ
เม็ดผักบุ้งนั่นนะ
เม็ดผักบุ้ง
อ๋อเหรอ
ผักบุ้งต้องปลูก24แล้วเดี๋ยวทั่วจีนเข้าที่นี่จะปลูกผักบุ้งเดือนนึงได้ประมาณ 2 ตัน
ฮะ
เดือนนึง
เดือนหนึ่ง2 ตัน
อ้าวก็แปลง100 กิโลคิดดูต้องปลูกถึง20 แปลงต่อเดือนหมุนเวียนทุกวันน่ะเพราะทัวร์จีนที่นี่เยอะ
โอ้
ชัวร์เฉลี่ยถ้าทัวร์จีนเข้าเยอะวัน300-400 คน
โอ้
ผักบุ้งเราต้องใช่
ต่อวัน
ต้องผักบุ้งต้องมา
ร้านผมเนี่ยกินพร้อมกันได้ถึง1,800 คน
ในเซ็ต
ทั้งหมดเนี่ยกินเคสใหญ่เยอะ
อ๋อเขามาทัวร์คณะทัวร์ คณะทัวร์
กินเคสใหญ่ๆเยอะ
โอ้เฮียสุดยอดมากเลย
ครับ ครับ
งั้น
โอเค
ผมอยาก
เอา
ไม่อยากรบกวนเวลา
<laughs> ขอบคุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ผมว่าลูกค้าเราเป็นลูกค้าปั๊บผมยินดี